มาอยู่คนกลางจับทางซ้ายไปจ่ายเสือไปขายทางขวาไอ้พวกนี้ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรมันโลกเลยนะคือคุณปลูกข้าว
ครับ
ไอ้นี่ซื้อไปก็ไม่ถึงกูอยู่ตรงกลางจับไอ้นี่มาขายอันนี้แล้วบวกกำไรเยอะไปกดทางนี้ต่ำ
ครับ ครับใช่
ไอ้คนตรงกลางแบบนี้ครับมันยิ่งค้าขายประเทศยิ่งล่มจมครับเพราะไอ้คนนี้ต้องจัดการมันฮะ
ครับ
ด้วยการตัดพ่อค้าคนนั้นออกแล้วซื้อแบบเนี้ยนะแบนซะ
แบนเลย แบนครับ
บายพาสเขาออกจากระบบ
ไม่มีประโยชน์ครับโยนมันทิ้งไปเลยและไอ้เนี่ยไม่มีประโยชน์แล้วกินเยอะด้วย
เออ
กินเยอะไอ้นี่ผอมเลยฮะไอ้นี่ผอมเลยไอ้ตรงกลางนี่อ้วนเป่งมันคังคกเลยฮะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้วิธีการแบบนี้คุณอยากได้ประชาธิปไตยในกำมืออย่ามองข้ามไอ้พวกนี้
ครับ
เพราะไอ้พวกนี้แหละครับที่มันไปสนับสนุนเผด็จการให้รัฐประหารรัฐบาลที่เขายุติธรรมเขาเป็นจัดการอย่างเรื่องจำนำข้าวนะวันนี้
ครับ
คุณว่าไอ้เจ้าของม็อบหน้ากากอ่ะ เขาก็บอกมาแล้วว่าหนึ่งมีอะไรฮะ คุณเฉลิมก็บอกแล้วมีน้ำเมา
น้ำเมา
นะสองอะไรฮะ
สื่อสาร
สื่อสารดีอะไรสักอย่างชั่วแท็กอะไรพวกเนี้ย
เขาบอกว่าเมียสวย
เมียสวยชั่วแท็กไง
ครับแล้วก็ธนาคาร
เอ๊ะโทรศัพท์เมืองจีนมาชั่วแท็ก
ออกอะไรไม่มีวิธีดีแท็ก
อ๋อเหรอชั่วแท็กอันนี้
ดีแท็ก
เหรอชั่วแล้วไม่ดีหรอก
ดีแท็ก
ถัดจากนั้นก็เป็นอะไรฮะน้ำเมา
ธนาคารฮะ
ธนาคารแล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่งนะ
ธนาคารเอาดูดิ
อ๋อพ่อค้าขายหมู
เอาหมูเห็ดเป็นไก่
บัวเป็ดไก่นะฮะ
ครบเลย
ซีพีเหรอ
เหรอใช่เหรอ
ซีพี
ซีพีเหรอไม่แน่นะ
บัง
เหรอแต่ว่าธนาคารเนี่ยผมบอกให้
อืม
พ่อค้าขายข้าวพ่อค้าขายปุ๋ย
กสิกร
อืม
ได้แหล่งเงินทุนจากธนาคารนี้ทั้งนั้นครับที่มันโจมตีจำนำข้าวอยู่เนี่ยเฮ้ยนี่คุณเบรกแล้วเหรอ อะไรวะ
มีสองคนนะ
<laughs> เอางั้นพักก่อนนะ
เดี๋ยวให้ก่อนไปขอบคุณ ทักษิณสู้เครื่องดื่มทักษิณสู้
ครับ
นะครับน้ำดื่มกับ10 บาท
อืม
ของดีมีจำนวนจำกัด
เอาเดี๋ยวเบรกหน้าเลยจะได้คุยทีเดียวกับร้านค้าด้วยครับพักสักครู่ครับ นอกเรื่องซะเยอะ
ผมจะ มาในช่วงกวางปากหาเซียนครับสัญญาณปากแมวโฆษณาแป๊บเดียวหมดไปเลย
เอาเดี๋ยวต่อกันหน่อยนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ทักษิณสู้ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทักษิณสู้นะครับ
ครับ
สามารถหาซื้อได้แล้วตามตัวแทนจำหน่ายทั่วไป
ครับ
ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้โทรมาที่เบอร์นี้ฮะ
โทรไปน้ำดื่ม
02 934 9990 089 037 6600 นะฮะแล้วขณะนี้น้ำดื่มที่ทักษิณสู้สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าที่มีน้ำดื่มมิสเตอร์ดีจำหน่ายทั่วไป
เครื่องดื่มทักษิณสู้นะครับสามารถหาซื้อได้ที่
ครับ
ร้านน้ำดื่มที่มีมิสเตอร์ดีจะขายคู่กันไป
คุณจะพูดซ้ำผมทำไมครับ
เมื่อกี้พี่วน
เหรอฮะคุณสรุปเหรอ
พี่ผิด พี่บอกน้ำดื่มทักษิณสู้
อ๋อเหรอฮะน้ำดื่มมิสเตอร์ดี
ครับ ครับผม
นะฮะก็แล้วก็น้ำดื่มมิสเตอร์ดีก็มีขายที่ทักษิณสู้ขายเหมือนกัน นะเจอน้ำดื่มมิสเตอร์ดีที่ไหนก็ถามหาทักษิณสู้ร้านนั้นได้เลย
ครับ
ครับ
นะครับตอนนี้ก็มีร้านที่มีตัวแทนจำหน่ายทั้งทักษิณสู้แล้วก็น้ำดื่มมิสเตอร์ดีนะครับคือ ที่ฤทธานะฮะสุชัย โอ้อันนี้นครโคราชคุณนะฮะตำบลหัวทะเลคุณฤทธาสุชัยนะฮะ
ที่หัวทะเล
บอกเบอร์โทรได้ไหมฮะ
27 หมู่ 6ตำบลหัวทะเลฮะ หมายเลขโทรศัพท์
083-735-1193
อ้าวที่นครศรีธรรมราชโคราชนะฮะคุณอยาก
นครราชสีมา
โทษ ผมเป็นอะไรฮะ
โคราช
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 นครราชสีมา
ครับ
นะฮะไปถ้าเกิดว่าเจอเบอร์อยากจะซื้อคนที่โคราชอยากจะซื้อน้ำดื่มมิสดีอยากจะซื้อทักษิณสู้นะฮะ
ติดต่อไปที่เบอร์ 083-735-1193 ครับ
หรือถ้าฟังไม่ทันจริงๆนะฮะโทรไปที่เบอร์น้ำดื่มมิสเตอร์ดีนี่แหละ
ครับ
นะฮะ0879384333นั่นแหละนะฮะให้ไปถามเขาว่าโคราชสามารถซื้อได้ที่ไหนทั้งทักษิณสู้แล้วก็น้ำดื่มมิสเตอร์ดีนะฮะ
ถ้าไปแถวบางพระ
ครับ
นะครับก็ไปหาที่ร้านพี่อ้อ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะตรงข้ามเทศบาลบางพระเลย
ครับ
นะครับอยู่ตรงทางมอเตอร์เวย์เลี้ยวซ้ายอยู่เทิร์นข้ามสะพาน
ครับร้านครับ
เจอเลยครับ
ร้าน
มาที่อำเภอวัฒนานครนะครับถนนสุวรรณสอนจังหวัดสระแก้วนะครับชื่อติดต่อที่คุณปูครัวกำไรนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0845625457 นะครับแล้วก็ 0871288261 ครับ
ฝั่งทนครับ
ครัวกำไร
ฝั่งทนครับ
นะครับ ครับ
ด้านป้าเป้าฮะจรัญ33เข้าไปในวัดรวกสุธาธรรมสุธารามนะเข้าไปในวัดก่อนนะบอกลูกค้า ร้านค้านี่อยู่ซ้ายมือนอกกำแพงวัดบ้านหลังแรกสีฟ้าจรัญ33นะเข้าไปในวัดรวกสุธารามเลยก็จะเจอร้านป้าเป้าฮะ
มาอีกร้านหนึ่งครับอยู่ถนนรัตนาธิเบศรนะครับจากสะพานพระนั่งเกล้านะครับลงไปทางฝั่งไซม้านะฮะลงสะพานมา300
ครับ
เมตรร้านอยู่ติดถนนนะครับแถวธนาคารทหารไทยชื่อร้านอาหารโคขุนถนนรัตนาธิเบศร
หาไม่ยากเลย หาไม่ยากเลยนะ
ถ้าเข้าไปร้านนี้จะเห็นคุณทักษิณป้ายเบลเลอร์เลย
เบลอเลยร้านโคขุน
<laughs> อยู่ร้านนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นร้านใหม่เหมือนกันก็ไปถามหาได้หมดทั้งซักสินสู้แล้วก็น้ำดื่มมิสเตอร์ดีนะครับ
ครับ
อ้าวเข้าเรื่องเข้าราวกันบ้างสัปดาห์ที่แล้ว
สัมผัสชาวบ้าน
ที่ผมหายไป
ที่หายไป
จะต้องกลับมารายงานว่าผมไปทำอะไรบ้าง
ไม่ได้ไปไหน
นะก็ไปต่อสู้ผมบอกการต่อสู้ตอนนี้นะพี่น้องไอการเปิดเวทีการชุมนุมอะไรทั่วไปตอนนี้ทำได้แล้วครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่อยากให้ทำที่สุดคือการรวมตัวกันเป็นกลุ่ม
ครับ
นะฮะเป็นกลุ่มอย่างมีระบบ แล้วก็หมายความว่าคุณต้องคัดเลือกหัวหน้าของคุณ
ครับ
นะฮะแล้วก็แจ้งมานะฮะที่ผมก็ได้แล้วหัวหน้าให้มารวมกันเป็นกลุ่มๆจัดตั้งกันให้เรียบร้อยนะเสื้อแดงครับผมเตือนไว้ก่อนเพราะขณะนี้เนี่ยสถานการณ์บ้านเมืองมันจะเข้าสิ่วเข้าขวานตอนไหนไม่ทราบ
ครับ
หน้าสิวหน้าขวานใกล้เข้ามาทุกที
ผมบอกว่าวันนี้ไม่ใช่เวลาของการปราศัยแล้วนะฮะแต่เป็นเวลาของการจัดตั้งพวกคุณอย่างเป็นระบบนะฮะเพราะว่าคุณฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณอย่าไปบอกเฮ้ยเขาไม่จัดตั้งบ้าไอ้พวกนี้ม็อบจัดตั้งครับคุณเข้าใจไหมของเรานี่ม็อบธรรมชาติประชาชนเป็นล้านๆถ้าไม่จัดตั้งจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับมันจะแตกกระสานซ่านเซนจัดการอะไรไม่ได้แต่ของเขาเป็นม็อบจัดตั้งมันจัดตั้งมาตั้งแต่จ่ายเงินแล้วครับ
อืม
เข้าใจไหมฮะ
เป็นระบบเลยว่านี่ทำหน้าที่อะไร
ของมันน้อยครับแต่ถ้าเขาจัดตั้งเขาจะมีพลังมากกว่าเราครับ
ครับ
เพราะนั้นวันนี้ไม่ใช่เวลานั่งคุยกันแล้วมานั่งเปิดสภาชาวบ้านเนี่ยผมบอกว่าตอนนี้เสื้อแดงทุกสถานที่ขนาดนี้อย่ามัวแต่นั่ง Facebook อยู่มัวแต่อะไรนะฮะลุกขึ้นมารวมกลุ่มมัน10
ครับ
คน 15 คนตั้งหัวหน้าโทรมาหาผมก็ได้ครับหมายเลขที่ผมให้ไปเนี่ยฮะเบอร์น้ำดื่มมิสดีอะไรก็ได้
ครับ
ถามว่าเบอร์ผมเบอร์อะไรนะที่น้ำดื่มมิสดีเขาจะบอกแล้วคุณโทรมาหาผมถ้าคุณจัดตั้งเรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องรอผมนะฮะเพราะฉะนั้น ต้องทำโดยด่วนเพราะเวลาเนี่ยผมว่าใกล้แล้วแหละ นะใกล้แล้วนะแล้วถ้าคุณยังมัวแต่มานั่งคอนเสิร์ตกันอยู่นั่นน่ะนะครับมันจะไม่ทันถึงเวลาจะโกลาหลนะฮะแล้วจะเอาตัวมันจะลำบากครับนะฮะอ้าวทีนี้ที่ผมไปมา ปรากฏว่าคุณบิ๊กบับครับ
ครับผม
สภาชาวบ้านเนี่ยนะฮะมีเรื่องที่ผมภาคภูมิใจหนึ่งเรื่องเพราะว่าเขาก็มีการกังวลครับว่าสภาชาวบ้านเนี่ย
ครับ
เมื่อไปเปิดแล้วจะมีปัญหาไหมจะไปขัดแย้งกับการปกครองส่วนท้องถิ่นเขาหรือเปล่า
ครับ
นะปรากฏว่าสภาชาวบ้านที่บ้านเนินโพทองเนี่ยนะพิสูจน์แล้วอ่ะคุณบิ๊กบับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะมีการประชุมกันของสภาชาวบ้านที่บ้านเนินโพทองนะครับซึ่ง เดี๋ยวนะฮะเนี่ยครับ ผมให้ดูรูปนะฮะ
บ้านเนินโพทองอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับที่สกลนคร
ใช่ฮะ ทีนี้ปรากฏว่าที่นี่เนี่ยเขาตั้งสภาชาวบ้านขึ้นมานะฮะมีรูปให้ดูนะครับปรากฏว่าตั้งสภาชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็หมายถึงว่าก็มีปัญหากับผู้ใหญ่บ้านอยู่แต่เดิมแล้วก่อนตั้งสภาพอตั้งสภาเนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็เริ่มเอ๊ะ
ครับ
ชาวบ้านจะรวมตัวขับไล่ตัวเองไหม
เออ
นะฮะเพราะว่าชาวบ้านกับผู้ใหญ่บ้านมีความเข้าใจผิดกันอยู่ฮะ เสร็จแล้วชาวบ้านเนี่ย
เป็นปัญหาส่วนตัวที่มันระหองระแหงกันอยู่อ๋อครับครับ
มาก่อนแล้ว ฮะเพราะว่าเกิดความไม่เข้าใจกันระหว่างผู้ใหญ่บ้าน กับลูกบ้านทีนี้พอรวมมาตั้งสภาผู้ใหญ่บ้านก็กังวลเฮ้ย
ประชาชนมันแข็งข้อ
ประชาชนแข็งข้อนะฮะ
รวมกลุ่มงัดข้อกับเราแน่
ก็ปรากฏการประชุมสามัญที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ๆครับ
ก็มีการเชิญผู้ใหญ่บ้านมาชี้แจงเรื่องที่ประชาชนไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็มาเก่งมาเลยฮะเห็นทางนู้นนะฮะคุณตึงอัตบลเป็นคนดูแลสกลนคร
ครับ
ก็โทรมาพี่โดงผู้ใหญ่บ้านนัดตำรวจมาด้วยจะมาบอกว่าชาวบ้านตั้งตัวนะฮะจะมีกฎหมายอะไรรองรับผิดกฎหมายหรือไม่เอาตำรวจมาด้วยฮะ
อืม ผู้ใหญ่บ้านก็ตั้งแง่ไว้หน่อยหนึ่งแล้วเออ
ครับทีนี้สภาชาวบ้านเนี่ยผมรู้อยู่แล้ว
ครับ
ว่าหลักการมันมีอยู่นะฮะ
อืม
พอมาปั๊บเขาก็เชิญนั่งแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็คุยกับชาวบ้าน
ครับ
<laughs> เนี่ยไหมฮะ
เออ
คุยไปคุยมาเอ้า เข้าใจกันครับ
อืม
ระหว่างผู้ใหญ่บ้านกับ
ไอเรื่องขัดแย้งที่คาราคาซังกันอยู่
ก็ชาวบ้านก็คิดไป
อืม
ชาวผู้ใหญ่บ้านก็ไม่รู้ชาวบ้านคิดอะไร
ครับ
ชาวบ้านเขาก็เห็นทำแต่ไม่ถามกันเนี่ยปัญหาสังคมไทยวันนี้คือมันไม่มีที่จะคุยกัน
ไม่มีที่พูดคุย
คือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะพบชาวบ้านก็ต่อเมื่อตัวเองมีธุระก็เรียกมาประชุม
อืม
แต่ชาวบ้านไม่มีโอกาสเรียกผู้ใหญ่บ้านมาประชุมเลย
เออ
แต่คราวนี้เกิดสภาปั๊บชาวบ้านบอกไอ้เรื่องนี้อยากรู้
ครับ อืม
โกงหรือเปล่าไปเรียกมา
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็มานั่งเอาทีมงานมาชี้แจงนี่คุณตึงอรรถพลนะ
อืม
ไปเป็นตัวแล้วเป็นไงฮะสุดท้ายภาพนี้
โอ
ผู้ใหญ่บ้านขอ้โทษขอโพยฮะชาวบ้านครับ
ครับ อืม
แล้วสองคนทางขวาเนี่ยนะคนผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยเป็นเลขาสภาก่อนหน้านี้มีความขัดแย้งกับคนของผู้ใหญ่บ้านถึงขนาดเมาไปหาที่บ้านนะฮะ
อืม โอ้ย
หาว่าเฮ้ยอะไรวะจะมาเมาฮะ
อ๋อ ครับ
แต่สุดท้ายไม่ได้มีแจ้งความอะไรกันเกิดความเข้าใจกันก็มีเนี่ยครับเป็นภาพที่ผมบอกน่ารักมากผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านก็เกิดความเข้าใจกันเลยฮะ
อืม ครับ
ทีนี้ไอ้ที่บอกว่าสภาชาวบ้านเนี่ยมันเป็นปัญหากับการปกครองส่วนท้องถิ่นผมบอกไม่จริงเลยฮะสภาชาวบ้านจะสร้างความสามัคคีครับ
ไม่ใช่เลย
คือข้าราชการไม่ต้องกลัวสภาชาวบ้านเพราะมันจะเป็นพลังของคุณนะ
ครับ
แต่ว่าคอร์รัปชันนะครับคุณจะต่อต้านกับเราแน่ๆครับ
เจอแน่
เจอแน่ครับ
แล้วเจอการตรวจสอบ
ครับเรามีปัญหาเราไม่มีปัญหากับการปกครองส่วนท้องถิ่นนะสภาชาวบ้านแต่จะมีปัญหากับคอร์รัปชันครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะฮะทั้งภาคเอกชนทั้งภาครัฐถ้าคอร์รัปชันแล้วก็
ครับ
สภาชาวบ้านเอาคุณตายแน่ครับผมบอกให้
เพราะมีการตรวจสอบโดยประชาชนในสภาด้วยกัน
ถูกต้องครับนะเนี่ยยกตัวอย่างนี่คืองานที่สัปดาห์ที่แล้วที่เกิดขึ้นเพราะว่าที่ผมหายไปเนี่ยช่วงปลายเดือนเนี่ยครับจะมีการประชุมกันของสภาต่างๆมากมายนะครับนี่ก็หนึ่งสภานะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนิดนึงนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังมีเรื่องของ ที่ สภาชาวบ้านที่ทางเหนือที่ผมลงไปเนี่ยจะเป็น
ครับ ที่แพร่ไหมฮะที่แพร่
ที่แพร่ฮะสองอันเลย
ครับมีที่เด่นชัยกระสูงเม่นนะฮะ
นะฮะ ครับ อันนี้
ไปแพร่เชื้ออะไรครับ
ไม่ใช่แพร่ฮะจังหวัดแพร่ฮะ
จังหวัดแพร่
อ๋อ
ครับ
ก็ประชุมกันที่บ้านกวางก่อนนะฮะสภาชาวบ้านที่บ้านกวางเนี่ยก็เกิดผลงานขึ้น
ครับ อืม
นี่เขายืนเขายืนอันนี้นะฮะเขาเรียกว่าปฏิญาณก่อนตัวก่อนนะเขาจะต้อง 6ข้อ
อ๋อตอน ครับ
สามัคคีเสรีเสมอภาคอ่ะเขาจะต้องปฏิญาณตัวก่อนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ยืน อันนี้เป็นที่ ปางเคาะปางเคาะประชุมกันนะปรากฏว่ามีทั้งหมด4 ยติ
อืม
นะฮะ4 ยติยติหนึ่งคือเรื่องถนนน่ะคุณวิบับ
ครับ
ถนนเนี่ย2 เส้นนะฮะปรากฏว่าเป็นสภาพที่แย่อยู่อะฮะ
อืม
เป็นสภาพที่เรียกว่า ต้องซ่อมนะฮะเอาวันนี้ผมไม่ค่อยสะดวกเลยไงว่าไฟล์ผมเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ
ถนนเข้าหมู่บ้าน
เรื่องถนนและเสา
ถนน
ที
ไฟฟ้าที่เขาหมู่บ้านใช่ไหม
ที่บ้านกวางสูงเม่นหรือเปล่าฮะคุณดงที่มีเรื่องถนน
ที่ถนนเนี่ยใช่ฮะ
และไฟฟ้าหรือเปล่าฮะใช่ไหมฮะที่
อ๋อผมอันนี้ผมเอารูปสลับมาอันนี้บ้านกวางฮะถนนโทษแสดงว่ารูปเมื่อกี้เป็นรูปบ้านกวาง
บ้านกวาง ครับบ้านกวางอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ ครับ
นะฮะเนี่ยถนนผมยกตัวอย่างอันนี้นะฮะ
ครับ
เป็นถนนที่เขาเรียกว่าตัดเข้าไปในพื้นที่การเกษตร
อืม
ชาวบ้านก็คงอยากได้ถนนระยะทางประมาณ2 กิโลเมตร
ครับ
นะชาวบ้านอยากจะได้ถนนขณะนี้ความคืบหน้าก็คือว่าได้เชิญเอาอบต.
อืม
มาพูดคุยเรื่องปัญหาตรงนี้
ครับ
นะแต่เท่าที่ทราบตอนนี้งบประมาณยังไม่มี
อืม
แต่ว่ายังไม่เบ็ดเสร็จนะฮะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยท่านอบต.ท่าน ไม่ว่าง
อืม
ก็เลื่อนสภาไปประชุมไปถามว่าท่านว่างวันไหน
ครับ
ก็จะไปประชุมวันนั้น
อืม
เสร็จแล้วถ้าเกิดงบประมาณไม่มีก็จะฝากเรื่องนี้เอาไว้แล้วก็ลองงบประมาณปีหน้ากระชั้นชิด
ทำงบประมาณรอบหน้าได้
มีทั้งถนนและไฟฟ้าพร้อมกันเลย
อืม
นะอีกอันหนึ่งที่ว่าผมว่าดีมากๆคือเรื่อง เนี่ยนะนี่รูปถนนนะถนนที่ต้องตัดไประยะทางประมาณ2 กิโลเมตรนี่พี่คนนี้ยื่นยติเข้ามาเหมือนกันคือแกเป็นคนพิการขาพิการนะฮะ